ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ดวงแปลกจะรวยก็ไม่รวย นางยังไม่ให้รวยอำนาจบารมีวาสนา นะผมสิ่งต่างๆเข้ามาลองใจชาวราศีกุมภ์เยอะแยะมากมายชะตาชีวิตรับทรัพย์ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีนะครับผมเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ว่าก็ไม่ให้รวย นะครับ บทดวงบุญกุศลวาสนาเข้ามาถึงแล้วนะครับรวยได้แป๊บเดียวก็ต้องลงลงมา เพื่อรออะไรบางอย่าง ครับรออะไรเหรอ รอนางลงมาช่วยเหลือนั่นเอง นะครับผมนางในที่นี้คือนางสวรรค์ นะครับนางฟ้าแม่ทุนหัว ที่โดนจิตโดนใจให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนางจะมาเปิดทางให้ จะเรียกว่าคนรักเก่าจากอดีตชาติก็ได้ ชาวราศีกุมภ์ดวงชะตาตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งม้าพยอง นะครับจะเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น ดวงชะตาของท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญไม่เคยกลัวใคร นะครับผมบุญกุศลวาสนารอมานานแล้วจะได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การที่ท่านจะต้องรีบปรับปรุงแก้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าโชคใหญ่รอท่านอยู่ ครับเหรียญใหญ่เบิ่มรอท่านอยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านที่ยังโสด จะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ไม่ว่านางจะรอท่านอยู่หรือว่าอย่างไรครับผม นางยังปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้สังเกตในโชคชะตาของท่านว่าทำสิ่งไหนจะได้เปิดดวงชะตาเพราะฉะนั้นทางทางด้านเรื่องความรักก็เป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งในการเรื่องแก้เคล็ด เพราะฉะนั้นท่านจงทำความรักของท่านให้มีความสุขเกิดความสุขสมสมหวังดังใจหมายนางจะได้เปิดดวงชะตาให้ ครับผมเพราะว่านางแน่นอนนางมีจิตใจที่อ่อนโยนเกี่ยวกับเรื่องความรักถ้านางเห็นคุณงามความดีของคุณว่าคุณเป็นคนรักใครรักจริงรักจริงหวังแต่ง เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จนางจะส่งผลหนุนนำให้ท่านตกตำแหน่งหายพิเทศ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี อำนาจบารมีวาสนาการมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยังล่ะ ครับผมถ้ายังไม่ถึงก็ต้องเจอปัญหาแปลกๆดวงแปลกต่อไปเรื่อยๆ แต่ปัญหามันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆต่อเมื่อท่านสร้างคุณงามความดีท่านทำให้นางเห็น ไม่ว่าจะเป็นการบนบานศาลกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆท่านก็ต้องบอกว่าข้าพเจ้าต่อแต่นี้ไป จะเป็นคนดีถวายจะสร้างคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์มีพรหมวิหารสี่ นะผมต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวายรับรองดวงชะตาของท่านจะไม่โดนปิดกั้น นะผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับนางนางสวรรค์นางชั้นฟ้า นะผมนางฟ้าแม่ทูนหัวหรือเรียกง่ายๆเรียกว่าเทวดาประจำตัว ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่ใช่ไปขอความช่วยเหลือคนอื่นมากมาย ดวงชะตาของท่านไม่ใช่แบบนั้นชาวราศีกุมให้ท่านยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปขอใครทำด้วยตัวเองนะครับคนมันจะรวยมันต้องขึ้นด้วยตัวเองนะครับผมไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือด้วยเรื่องเกินการเงินการเงินการทองหรือเรื่องราวต่างๆ จะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปิด การมองการไกลถึงอนาคตการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่จะส่งผลบารมีวาสนาสู่ตัวท่าน ท่านจะเห็นโอกาสทองโอกาสรับทรัพย์รวยโชคโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ถึงเวลาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายว่าท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์จะเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐี นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker รับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือน นี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนนี้แบบลัคนาพร้อมคำอธิบายโดยละเอียด ลักษณะทั่วไปและนิสัยใจคอ ชาวราศีกุมมีลักษณะเด่นคือเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียแปลกใหม่ อยู่เสมอพวกเขามักจะมองโลกในแง่ดีและมีความเป็นมิตรสูงชอบการเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ นอกจากนี้ยังเป็นคนมีอุดมการณ์มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และไม่ชอบถูกจำกัดอิสรภาพ ในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีกุมจะส่งเสริมให้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณโดดเด่นขึ้นมาก คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและพลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัวอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความคิดสร้างสรรค์นี้พาคุณลอยไปไกลจนเกินไปจนละเลยความรับผิดชอบที่มีอยู่ พื้นดวง พื้นดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ค่อนข้างดีมีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้โชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือมีเหตุการณ์น่ายินดีเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนอกจากนี้ยังมีดาวศุกร์โคจรเข้ามาเสริมด้านความสัมพันธ์และความรักทำให้ชีวิตรักของคุณมีความหวานชื่นมากขึ้น อย่างไรก็ตามมีดาวอังคารโคจรเข้ามาในตำแหน่งที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือความตึงเครียดได้บ้างคุณ จึงควรระมัดระวังในการพูดจาและการกระทำเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสแสดงความสามารถ ในที่ทำงานอย่างเต็มที่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆของคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาคุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการพิสูจน์ตัวเองและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของกิจการจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจซึ่งอาจนำไปสู่การขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าเนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายพยายามสื่อสาร ให้ชัดเจนและตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้น จากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์พิเศษ นอกจากนี้ยังอาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาเสริมเช่นการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่า อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่จำเป็นมากขึ้นพยายามควบคุมการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบหากมีโอกาสควรเก็บออมหรือลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความอยากรู้อยากเห็นและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะการออกแบบหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือโครงการนอกหลักสูตร ที่น่าสนใจซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะใหม่ๆให้กับคุณอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้กิจกรรมเหล่านี้มาแย่งเวลาเรียนหลักพยายามจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างการเรียนและกิจกรรมเสริม ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือมีการสั่งซื้อในปริมาณมากจากลูกค้าประจำ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยในการคิดกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ดีนอกจากนี้การสื่อสารและการบริการลูกค้าที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมค่าใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงิน และการจัดการสินค้าอย่างรอบคอบเพื่อรักษาผลกำไรให้อยู่ในระดับที่ดี เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อการพักผ่อน หรือท่องเที่ยวคุณอาจได้มีโอกาสเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อน ซึ่งจะช่วยเปิดโลกทัศน์ และสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการงานก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นกันคุณอาจได้รับโอกาสในการไปประชุมหรือสัมมนานอกสถานที่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการวางแผนการเดินทาง เนื่องจากอาจมีความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงกำหนดการที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรเตรียมตัวให้พร้อมและมีแผนสำรองเสมอ โดยสรุปเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกุม ในหลายๆด้าน ทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์ความคิดสร้างสรรค์ และพลังงานบวกของคุณจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร และการควบคุมอารมณ์เพื่อหลีกเลี่ยงความมอขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นหากสามารถรักษาสมดุล และใช้จุดแข็งของตนเอง ให้เป็นประโยชน์ คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอน เดือนนี้ชาวราศีกุมจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมดาวยูเรนัสเจ้าของราศีจะกระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา และดำเนินชีวิตคุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม หรือต้องการที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความต้องการความเป็นอิสระนำไป สู่การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น หรือสร้างความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ด้านความรัก คนมีคู่เศร้า สำหรับชาวกุมที่มีคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็น่าตื่นเต้นคุณอาจรู้สึกอยากลองทำอะไรใหม่ๆ กับคู่ของคุณหรือต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการสื่อสารความรู้สึกและความต้องการของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจ การหาสมดุลระหว่างความเป็นอิสระ และความผูกพันในความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญ อาจมีช่วงเวลาที่คุณและคู่ของคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีในการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันลองเปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่าย และพยายามหาจุดกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการวางแผนอนาคตด้วยกันอาจช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนโสดเศร้า ชาวกุมที่โสดจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ง่าย ในเดือนนี้คุณอาจได้พบเจอคนที่มีความคิดแปลกใหม่ หรือมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจการเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความต้องการความตื่นเต้นและความใหม่นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะผูกมัดตัวเองกับความสัมพันธ์ใดๆคุณอาจพบว่าการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรืองานอดิเรกที่คุณสนใจจะนำไปสู่การพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง การสื่อสาร ในเดือนนี้การสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาจะเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ หรือการทำงานอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณแต่ก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยเช่นกัน สอง ความคิดสร้างสรรค์ ใช้พลังงานสร้างสรรค์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ลองทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือหาวิธีแก้ปัญหาแบบนอกกรอบนี้อาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในชีวิตของคุณ สาม การดูแลตัวเอง ในขณะที่คุณกำลังมุ่งมั่นกับสิ่งใหม่ๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจของคุณด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอและการทำกิจกรรมผ่อนคลายจะช่วยให้คุณมีพลังในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ สี่ ความยืดหยุ่น เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตแต่ก็อย่าลืมรักษาค่านิยมหลักของคุณไว้ความยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณปรับตัวได้ดีกับสถานการณ์ต่างๆ ห้า การเรียนรู้ ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะใหม่ หรือความรู้ในเรื่องที่คุณสนใจการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณ หก การสร้างสมดุล พยายามหาสมดุล ระหว่างความต้องการส่วนตัวและความรับผิดชอบต่อผู้อื่น การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะเป็นแหล่งสนับสนุนที่สำคัญสำหรับคุณ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุมคุณจะมีโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ๆและแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่แต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความต้องการความเป็นอิสระนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดการรักษาสมดุลระหว่างความเป็นตัวของตัวเอง และการคำนึงถึงผู้อื่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสดีที่จะเข้ามาในชีวิตได้ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆ จะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ